สวัสดีครับ เช้าตรู่ของวันพุธที่ สอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มาส่องเส้นทางอากาศทั่วไปและสายฝนในพื้นที่ต่างๆนะครับระยะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้านะฮะ นั่นก็หมายความว่า เจ็ดโมงเช้าวันนี้จนถึง เจ็ดโมงเช้าวันพรุ่งนี้วันที่ สาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับพี่น้อง ซึ่งปัจจัยแวดล้อมที่ส่งผลต่อลักษณะอากาศโดยทั่วไปก็เป็นไปตามภาพเลยครับ เดี๋ยวดูภาพไปก็ทุกทุกวันก็คงจะชินตานะ ดูด้านบนก่อนครับ จะเห็นว่าช่วงเช้าตอนบนของไทย ได้แก่ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนก็ยังคงมีมวลอากาศเย็นอ่อนๆปกคลุมอยู่นะฮะ จากไอโซบาร์แผงที่ระดับ หนึ่งพันสิบสี่ ถึง หนึ่งพันสิบหก ในพื้นที่ฮะ จึงทำให้ยังมีอากาศเย็นในตอนเช้า ในขณะที่มาดูแนวลูกศรสีดำซึ่งแทนแอนิเมชันสายลมล่างของเราในวันนี้ พัดเป็นทิศตะวันออกส่วนใหญ่นะเข้าภาคใต้ และบางส่วนก็เริ่มพัดเป็นลมใต้และตะวันออกเฉียงใต้เข้าหาตอนบนของประเทศไทยด้วยกำลังอ่อน โดยแนวลมนั้นส่งสัญญาณให้เห็นว่ากำลังคืบคลานไปสู่ฤดูร้อนอย่างเต็มตัวด้วยกำลังลมที่เข้าปกคลุมพื้นที่มีกำลังอ่อนนั้นนะ จะทำให้ตอนบนในทุกภาคของประเทศจะมีอากาศนิ่งนะฮะ ร้อนอบอ้าวในช่วงบ่ายนะ อุณหภูมิหลังเที่ยงจะสูงขึ้นเฉลี่ยทั้งประเทศเลยก็ประมาณ สามสิบสี่ ถึง สามสิบแปด องศาทุกพื้นที่ และอาจมีภาวะฝุ่นละอองคละคลุ้งโดยเฉพาะในเมืองที่การจราจรรถลาหนาแน่นอย่างกทมเนี่ยฮะ เมื่อลักษณะปัจจัยอากาศเป็นเช่นนี้ภาคเหนือนะครับ อากาศเย็นในตอนเช้าและมีหมอกบาง ด้วยอุณหภูมิสูงขึ้น หนึ่งถึงสาม องศา อุณหภูมิเฉลี่ยสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบเจ็ด องศา ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศก็จะเย็นในตอนเช้าและมีหมอกบาง อุณหภูมิก็จะสูงขึ้น หนึ่งถึงสาม องศา เฉลี่ยสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบหก องศา ภาคกลางนะมีหมอกในตอนเช้าอุณหภูมิสูงขึ้น หนึ่งถึงสาม องศา เฉลี่ยสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบเจ็ด องศา กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีเมฆเป็นบางส่วนนะ อุณหภูมิจะสูงขึ้นอีก หนึ่งถึงสาม องศา อุณหภูมิเฉลี่ยสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบเจ็ด องศา อาจจะมีฝนได้เล็กน้อยบางพื้นที่นะครับ สำหรับกรุงเทพและปริมณฑล ภาคตะวันออกครับมีเมฆบางส่วนนะ อุณหภูมิสูงขึ้น หนึ่งถึงสาม องศา เฉลี่ยสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบหก องศา กับมีฝนเล็กน้อยบางพื้นที่ ของจังหวัดระยอง จันทบุรี และจังหวัดตราดฮะ ภาคใต้มีเมฆมากและจะมีฝนฟ้าคะนองเล็กน้อยในบางพื้นที่ของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ นครศรีธรรมราช สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส สำหรับคลื่นลมในทะเลฝั่งอ่าวไทยใกล้ฝั่งสูง หนึ่ง เมตร ห่างฝั่ง สอง เมตร ฝั่งอันดามันคลื่นสูง หนึ่ง เมตร สวัสดีครับ